เมื่อก่อนอะเราก็ได้ยิน เดี๋ยวนี้เราก็ได้ยินนะ ก็คือชากุหลาบนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาเป็นแชร์เป็นชานมกุหลาบนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็มาแชร์เมนูกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่ต้องบอกเลยค่ะว่าเมื่อก่อนอะเราก็ได้ยิน เดี๋ยวนี้เราก็ได้ยินนะ ก็คือชากุหลาบนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นชานมกุหลาบนะคะ ชาดำกุหลาบนะคะ หรือว่าจะเป็นชาแบบออกแนวกุหลาบเนาะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาเป็นแชร์เป็นชานมกุหลาบนะคะ แต่ว่าชากุหลาบที่เราใช้นะคะ เราจะใช้เป็นชาปกติทั่วไปเลยค่ะ ก็คือชา Oriental Coffee ของเรานั่นเอง ตัวนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นใบชานะคะที่นำเข้าจากไต้หวันค่ะ แล้วก็เป็นชาไทยนะคะที่มีความหอมเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ทีนี้ค่ะกุหลาบที่เราจะได้นะคะ เราก็จะได้มาจากตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นไซรัปกุหลาบนะคะ มีกลิ่นกุหลาบค่ะ เป็น signature นะคะ ก็คือ Signorita Signature นั่นเองค่ะ นี่เลย กลิ่นของเขาเนี่ยต้องบอกว่าฟุ้งกุหลาบมากๆเลยค่ะ หน่อยก็เลยอยากจะมาแชร์นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้อยากซื้อชากุหลาบมาตุนเอาไว้ค่ะ แต่ว่าอยากจะมีเมนูเนี้ยติดร้านไว้นะคะ แล้วก็ตัวไซรัปเองเนี่ยเขาสามารถที่จะนำไปทำค่ะเมนูอื่นๆได้อีกค่ะ เมนูนี้นะคะ หน่อยก็เลยเอามาแชร์ก่อนนะคะ เป็นชานมกุหลาบนะคะ ก็ใช้วัตถุดิบค่ะ เป็นชานะคะ แล้วก็นมสดค่ะของแมกโนเลียค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ ไซรัปซินยอริต้านะคะ เป็น signature ค่ะ กลิ่นกุหลาบนะคะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะชงชาให้ดูกันเลยนะคะ ตัวนี้หน่อยแบ่งมาใส่ กระปุกเรียบร้อยละ ตัวชา นี่เลย อ่า วัตถุดิบของเรามีแค่สามอย่างเนี้ยค่ะ สามารถสร้างเมนูได้ละ เดี๋ยวเราไปชงชากันก่อนดีกว่านะคะ ซึ่งที่จริงแล้วค่ะน้ำชาค่ะ หน่อยจะใส่อยู่ที่สองออนนะคะ แต่เดี๋ยวหน่อยจะชงออกมาเลยทีเดียวค่ะ เป็นหนึ่งสูตรนะคะ หนึ่งสูตรของเราเนี่ยก็คือหนึ่งช้อนแบบนี้ค่ะ ปึ๊บนะคะ สกัดน้ำชาออกมาสี่ออนค่ะ พอเขาได้สี่ออนปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราจะแบ่งใช้งานค่ะ ได้แก้วละสองออนนะคะ แก้วสิบหกออน แล้วก็แก้วยี่สิบสองออนเนี่ยค่ะ หน่อยจะใช้น้ำชาเท่าๆกันนะคะ นั่นก็คือสองออนสองออนนะคะ เนาะ หน่อยก็จะชงออกมาทีเดียวเลยนะ ตัวชาค่ะ ใส่ประมาณสิบกรัม ใครชอบเข้มๆก็ใส่ได้ค่ะ สิบสองกรัม สิบห้ากรัม แล้วแต่เลย หรือว่าให้เต็ม bucket เลยก็ได้นะคะ แต่เว้นที่ให้ bucket นิดนึงนะ เพื่อให้ชาเขาได้สกัดน้ำค่ะ แล้วมาอุ้มน้ำชานะคะ เดี๋ยวเราจะแช่ชาไว้ด้วยนะคะ สักประมาณ ยี่สิบห้า วินาทีค่ะ เดี๋ยวเราจับเวลาได้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะแช่ไว้ ยี่สิบห้า วินาทีนะคะ ทีนี้ค่ะ สัดส่วนนะคะที่เราจะใช้ค่ะ สูตรแก้ว สิบหก ออนเนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้ไซรัปนะคะของซินยอริต้าค่ะ กลิ่นกุหลาบ signature นะคะ จะใช้แค่หนึ่งออนค่ะ หรือว่า สามสิบมิลลิลิตร นะคะ อ่า อันนี้ก็สกัดน้ำชามาได้เลยค่ะ สี่ออนนะคะ แล้วเขาไม่ได้มีแค่กลิ่นกุหลาบนะคะ แต่เขาจะมีหลายกลิ่นมาก หลายรสชาติมากค่ะ ที่เป็นกลิ่นดอกไม้นะคะ ตัวนี้ คือมันหอมมากๆ ชาชงใหม่นะคะ เขาจะมีความหอมค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ แล้วก็มีกลิ่นนะคะที่โอเคมากๆเลยค่ะ หน่อยก็เลยเลือกที่จะเป็นชาชงใหม่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้เป็นแบบสูตรชานมที่ใส่นมข้นหวานอะให้เราทีเอ่อให้เราทำน้ำชาแบบนี้ค่ะ ค้างคืนเอาไว้ค่ะ มันจะเข้มข้นกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาแบ่งกันดีกว่าค่ะ นี่ อันนี้ก็เทมา หกสิบมิลลิลิตร ปึ๊บ นี่อ่ะได้แล้วนะคะ อย่างละสองออนนะคะ ข้างละสองออนก็แก้วสิบหกกับแก้วยี่สิบสองออนนะคะ ถ้าเกิดว่าแก้วยี่สิบสองออนนะคะ ใครอยากจะได้แบบกลิ่นชาที่เยอะกว่านี้หน่อยก็แนะนำว่าใส่สามออนก็ได้นะ แต่หน่อยก็อยากจะให้มันเป็นแบบ feel แบบชานมนะคะ ที่มีกลิ่นชาอ่อนๆนะคะ มีความเป็นนมสดนะ แล้วก็มีกลิ่นนะคะของตัวดอกกุหลาบค่ะ ที่อบอวลนะคะ ดื่มง่ายๆสบายๆแบบนั้นนั่นเองนะคะ เรามาตวงเลยค่ะ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ
หนึ่งออนใช่ไหมคะ
สามออน เฮ้ยหนึ่งออน เอ๊ะ
หยอกหยอก
เอ๊ะ
ไปเลย
อ่า
ระดับหนึ่งออน
หนึ่งออนค่ะ นี่ แล้วก็กุหลาบคือสีสวยนะคะ เหมือนลิปกลอสเลยนะ เราได้ไซรัปกุหลาบมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่นมสดค่ะ นมสดรสจืดนะคะ ตัวนี้เขามีความหวานอยู่แล้วนะ ใครอยากเพิ่มความหวานไปใส่นมผสมได้เลยนะคะ นมสดรสจืดค่ะ หน่อยจะใส่อยู่ที่สามออนนะคะ ปึ๊บ เก้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นสีชมพู มันเหมือนชากุหลาบไหม เหมือนเนาะ
แต่กุหลาบมันต้องเป็นกุหลาบ
<laughs> กลิ่นคือสีเขาก็ดอกกุหลาบไงนะคะ เขาก็ตีโจทย์ออกมาแตกเหมือนกันนะซินยอริต้าเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปใส่น้ำแข็งได้เลยค่ะ นี่ แล้วเราก็เทได้เลย อ๋อ เป็นไง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำเป็น layer ด้วย แล้วก็สวยด้วย ทำง่ายด้วยนะคะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูแก้ว ยี่สิบสอง ออนกันค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนนะคะ หน่อยจะใส่ไซรัปกุหลาบนะคะ อยู่ที่ หนึ่ง ออนครึ่งค่ะ หรือว่า สี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ปึ๊บ เต็มแก้วเลย นี่ หน่อยจะเอาความหวานแค่ตัวแบบไซรัปอย่างเดียวนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากชอบหวานไปใส่นมผสมเพิ่มนะ เดี๋ยวเราก็มาเติมนมสดรสจืดนะคะ อยู่ที่ สี่ ออนครึ่งค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจจำนะคะ ให้เติมไป ห้า ออนได้เลยนะคะ แต่หน่อยเอา สี่ ออนครึ่งพอ ปึ๊บ อ่า สาม ออนค่ะ แล้วก็อีก สี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ นี่ค่ะ แค่นี้เลย อ่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็มาคนคนคนได้เลยค่ะ นี่ สีแบบสวยมากชอบสี อ่า ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มา top ชาค่ะ นี่เป็นไง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ชาไทยกุหลาบค่ะ นี่นะคะ เป็นไงบ้างคะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้คือน้ำชาเราสามารถทำเก็บไว้นะคะ ใส่ขวดเก็บไว้ค่ะ แล้วเราก็มาแบ่งการใช้งานได้นะ แต่อันนี้คือหน่อยชงใหม่ให้ดูนะคะ ว่าวิธีการชงชาเนี่ยเราทำยังไงนะคะ แล้วก็มาทำเมนูเนี่ยคือมันทำได้แบบไหนบ้างนะคะเนาะ ก็เอาจริงๆค่ะ หนึ่งสูตรที่ชงชานะคะ จะใช้ได้สองแก้วค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากได้เป็นแบบตัวนมสดค่ะ หน่อยแนะนำว่าให้ใส่น้ำเปล่าค่ะ แทนนมสดก็ได้นะคะ ก็จะเป็นชาดำกุหลาบค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบชานมกุหลาบนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ไปชิมกันเลย แล้วก็มาชิมกันเลย สีสวยจนไม่อยากคนนะคะ เดี๋ยวเราดูดแบบขึ้นเป็น layer ดีกว่าไหม
คนที่คนนะสวยเปล่า
นม นมกุหลาบแบบนมกุหลาบกุหลาบ ไม่น่าเชื่อ คือลองจิบดูที่นมกุหลาบนะคะ นมกุหลาบคือ มันก็ไม่เคยกินอ่ะเนาะ หนูไม่ค่อยกินแบบเอ่อเมนูที่เป็นกลิ่นกุหลาบเท่าไหร่นะคะ หรือว่าพวกน้ำหอมกุหลาบอะไรเงี้ย ปกติโดยส่วนตัวแล้วอ่ะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยสันทัดกับกลิ่นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคืออันเนี้ยเขาก็จะมีกลิ่นกุหลาบที่แบบ ค่อนข้าง ติดตรงเนี้ย
ฟุ้งฟุ้งขึ้นจมูก
อ่าใช่ใช่ มันติดตรงเนี้ย ติดแบบ กลืนน้ำลายไปก็ยังไม่หายอ่ะ แล้วก็เวลาหายใจเข้าหายใจออกก็แบบโห กุหลาบเต็มที่เลยค่ะ
ไม่เป็นไรเดือนแห่งความรักเดือนนี้ลุยเลย
เออ อ่ะ
กุหลาบจะเยอะหน่อย
หืมโคตรอร่อย มันก็มีความเข้มของชาแบบกลิ่นชาก็หอม พอกลิ่นกุหลาบก็เออแป๊กก็ก็โอเคนะ มันเป็นอะไรที่บางทีเราคิดว่ามันอาจจะไม่เข้ากัน แต่มันเข้ากันได้ได้ดีมาก นี่ค่ะ คนเดี๋ยว ออกแนวสีชมพูชมพูเหมือนกันนะเนี่ย อืม ความหวานกำลังดีค่ะ ไม่ได้หวานมากจนเกินไปนะคะ แล้วเขาก็ให้กลิ่นที่ มันฟุ้งมากค่ะ คือชาของเราก็ฟุ้งอยู่แล้ว พอมาเจอแบบกลิ่นกุหลาบปุ๊บ มันพากันฟุ้งเต็มเลยนะคะ พี่เล็กลองดู
ค่ะเดี๋ยวลองค่ะ
เร็วๆ พี่เล็กมาลองดู จริงๆ อืม อร่อย อ่า ทั้งสองสูตรค่ะได้เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็เอ่อตอนแรกค่ะ ตอนที่ดื่มแบบตัว นมเอ่อตัวนมกุหลาบค่ะ เขาค่อนข้างที่จะมีความหวานนะคะ แต่พอมาผสมกับชาปุ๊บ ความหวานเขาเริ่ม drop ลงค่ะ แล้วก็หวานกำลังพอดีไม่หวานมาก
อืมเบาๆแบบเออกินอะฟุ้งจะแบบโพรงจมูกเนี่ย
เนาะ มันฟุ้งจริงๆนะ มันฟุ้ง
มันจะโพรงขึ้นมาโพรงจมูกนิดๆแต่ว่าไม่ถึงกับแบบปื๊ดขึ้นมามากมายนะกำลังดี
ใช่ แล้วกลิ่นมันออกแนวแบบหอมเย็นๆน่ะ หอมแบบสดชื่น
อืม
หอมแบบเย็นๆน่ะ มันผ่อนคลายมากเลย
ดูแล้วน่าจะมีคนชอบเยอะลองลองลองไปทำดู
ใช่ใช่ อ่าอันนี้แนะนำเลยจริง
อืม
ตอนแรกอ่ะไม่ได้คิดว่ามันจะเข้ากันนะ แต่ว่าเออโอเคมันมันมันไปได้นะคะแล้วก็
หาซื้อที่ไหนก็ได้กินกุหลาบลองดูแล้วแต่
เข้ากันแบบไม่น่าเชื่อเลย อืม
อืมยี่สิบสองออนก็อร่อยอ่ะอร่อยมากเลย
อร่อย นะ
อืม
อันนี้ไม่ได้อวยนะ มันอร่อยจริงๆเออบอกว่าเอ้ยทำกินทุกคลิปเลย
อืม อืม
อร่อยทุกคลิปเลย อันนี้แบบไม่ได้เสแสร้งนะ มันอร่อยจริงๆ
เราลองกันมาแล้วต้องลอง
เออ นะคะ มันก็คืออร่อยในรูปแบบที่ที่ของเขาอะค่ะเป็นนะคะสำหรับบางคนนะอาจจะไม่ได้ชอบกลิ่นกุหลาบ ก็บอกว่าไม่อร่อยก็ได้นะคะ
ใช่
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละบุคคลกินนะคะ แต่สำหรับตัวหน่อยเองน่ะ หน่อยก็มองว่าเขาก็อร่อยเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ เขามีความหอมที่ฟุ้งค่ะ มีชาเบาๆนะคะ ไม่ได้เข้มชามากนะคะ สายที่กินแล้วรู้สึกแบบสดชื่น ชอบกลิ่นชอบอะไรแบบเนี้ย อันนี้แนะนำเลยนะคะเนาะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็หวังว่าอาจจะให้ทุกคนค่ะไปปรับสูตรกันดูนะคะ ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะคะ ก็เป็นเดือนแห่งความรักได้ค่ะ เป็นเมนูที่อยู่ในวันวาเลนไทน์ก็ได้นะคะ หรือเราไม่ชอบนมก็เปลี่ยนจากนมเป็น น้ำเปล่านะคะ เป็นชาดำกุหลาบอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็โอเคมากๆเลยนะคะเนาะลองไปทำตามกันดูนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ผลยังไงแล้วก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ส่วนคลิปหน้าค่ะ หน่อยจะมีคลิปวิดีโออะไรนะคะ หรือว่าเมนูอะไรอร่อยๆนะคะ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะหานะคะ วัตถุดิบค่ะ หรือว่าเมนูอื่นๆนะคะ ที่แบบไม่ซ้ำเจใครแน่นอนค่ะ มาแชร์ให้กับทุกคนได้ดูกันอีกแน่นอนเลยนะคะสำหรับคลิปวันนี้หน่อยขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ลองไปทำกันดูนะคะ
อืม